ช่างหนุ่มนะครับ นิสิตสิงแก้วนะครับทำการ take off เครื่องสกายกับร่มสเน็กนะครับ ไปแล้วครับ กับโครงใหม่อลูนะฮะโอ้โห ไปแล้วจวดๆเลย โอ้ riser บิด เป็นหยัง
ใน riser บิดนะครับ เราต้องลงมาตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝั่ง
บิดผิดข้างใช่ไหม
ใช่ฝั่งซ้ายบิดครับ เราต้องรีบลงมาแก้นะครับ
อ๋อ
อย่าฝืนนะครับ นี่นะครับ
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวดูมันบิดยังไง
บิดยังไง บิด
มันบิดข้างเลยแต่
ผิดข้าง ช่างหนุ่มไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไม่กล้าขึ้นสูงนะที่มันต่ำกว่านี้
โคนไปแล้วนะครับ take off พร้อมกันนะครับ นี่ครับช่างหนุ่มโคนนะครับเอ้ย